อ่ะ auto focus มันหายเริ่มใหม่นะครับ นี่หน้านี่คือหน้าที่เขาผ่านการมอมาแล้วหนึ่งรอบ จากร้านหนึ่งร้านนะครับ ที่ไม่ใช่ผมนะฮะเพราะผมมองยังไงมันก็ไม่ใช่หน้า มันไม่ใช่หน้าเดิมของไอ้เจ้า เจ้า วี สอง ห้าเจ็ดหนึ่งสอง แต่ถามว่าหน้ามันโอเคไหมมันโอเค หน้ามันดูโอเค แต่มันไม่ใช่หน้า เอส ดับเบิลยู หน้าตัวซ้ายนี่เป็นหน้า เอส ดับเบิลยู มันจะมีการการเล่น layer ของสี มีการเล่น layer กระจายออกไปไม่ใช่มาทึบตั้งแต่เริ่มเลย อันนี้ทึบตั้งแต่เริ่มยันยันออกด้านด้านรอบนอก รอบวงนอก อันนี้เขาจะกระจายแสงกระจายสีออกไป นะฮะขออนุญาตนะครับ วางไว้ตรงนั้นเลยนะ อันนั้นหน้านั้นถอดออกนะครับ อันนี้เป็นหน้าของ เอส ดับเบิลยู แล้วก็มีพี่หนึ่งท่านนะครับ แกก็พยายามหา เอส ดับเบิลยู ด้วยตัวเอง แกก็ไปเบิกมาเจอ เอส ดับเบิลยู ปลอมไปรอบ <laughs> นะฮะ อ่า นี่สังเกตง่ายๆ เอส ดับเบิลยู เนี่ย การทำปฏิกิริยาของ marker เนี่ย lume lume เป็นสองสี เห็นไหมสิ่งหนึ่งที่สำนัก เอส ดับเบิลยู มันทำมาแล้วมันทำมาได้ดี คือจากที่ผมมองจากหลาย ๆ โมเดลที่ผมเบิกมันมาใช้อะ หลายที่หลาย ๆ โมเดลที่ผมเบิกมาใช้รวมถึง user สั่งเบิกนะครับ ก็ font text มันไม่แตก เห็นไหมครับ font text มันมีความคมชัดเจน นะฮะ การเรืองแสงของ lume การทำปฏิกิริยาของแสง ใช้ lume คุณภาพสูง สร้างขึ้นมานะฮะอันนี้เหมือนจะมีเลอะเลอะ lume มานิดนึงนะตรงวง เพิ่งจะมาสังเกตเห็นเหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่ๆคืองานโดยรวมเขาดีมากๆอันนี้ลบล้างออกได้จะเช็ดออก นะฮะ มาทีนี้เรามาดูพระจันทร์พระจันทร์ยุคมอสในรุ่นแรกๆตัวขวาเห็นไหม คือสีมันมาได้สีมันมาได้แต่พูดถึงว่าถ้าเราเอากล้องซูมลงไป มันคือการสกรีนของกระดาษ คล้ายๆเป็นแผ่นภาพบางๆแต่ถามมันทำดาวมันสวยไหมทำดาวมันสวยแต่สำนักไหนผมไม่รู้นะ ตัวซ้ายเนี่ยเป็นวงของ เอส ดับเบิลยู สังเกตง่ายๆนะถ้า moon phase ที่มันทำมาเทียบเท่า Gen ทำมาตามตาม span แท้เป๊ะๆก็คือดาววงในมันจะเป็นดวงเล็ก วันนั้นพี่ปีเตอร์แกไปเบิกมาเองแกไปเจอดาวใหญ่หมดเลย แกไปเจอดาวใหญ่หมดเลยก็คือดาววงในไม่ไม่เล็กก็คือเป็นใหญ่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 คือเป็นดาวดาวที่เป็นไซส์เดียวกันทั้งหมดก็คือทุกวงทุกดวง ดาวทุกดวงเป็นไซส์เดียวกันหมดเลยนะฮะซึ่งถ้าเราไปเทียบกับไอตัวไอตัว moon phase ของไอตัวตัวตัว Gen เนี่ยมันจะไม่เหมือนดาวมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ กำลังจะ face off ตัวนี้ก่อนหน้านี้มีทำงานตัวนี้ไป นะฮะ มีทำงานตัวนี้ไป นี่ ก็คือมีการเปลี่ยนขอบ bezel แบทแมน เดี๋ยวต้องหาแบทแมนสวยๆมาใส่เล่นแล้วแบทแมนในมือไม่เหลือเลยหมด นะฮะ พี่แกไปเบิกมาจากพี่หนึ่งคนก็เป็นสมาชิกในกลุ่มด้วยกันนี่แหละนะฮะแกไม่ยอมบอกสำนัก แกไม่ยอมบอกสำนักแต่ถามว่างานมาโอเคไหม งานมาโอเค งานสวยนะฮะแล้วก็อีกอีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่างานสำนักนี้มันทำมาดีก็คือ bezel มันบางมากๆมันบางจนพอมาใส่ วี สอง แล้วมันมีความรู้สึกว่าขอบมันสูงกว่า เห็นไหมครับ เอ่อเมื่อวานวัดตัวเส้นวงนี้มันจะได้ประมาณความหนาของมันประมาณอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดหก เอ่อ ศูนย์จุดหก อันนี้ของ เอ อาร์ นะฮะเช็คจากต้นทางมาแล้ว เช็คจากภาษาจีนที่มันติดมาที่กล่อง คนขายไม่บอกสุดท้ายก็เลยเอาไปเช็คกับคนจีนด้วยกันนะครับว่ามันตกลงมันเป็นของสำนักอะไรเขาบอกว่ามันเป็นของ เอ อาร์ ค้างสต็อก นะฮะ เป็นของ เอ อาร์ ค้างสต็อกราคามันก็ไม่ควรสูงขนาดนั้นนะฮะพอดีมีการซื้อขายกันที่ราคาสูงพอสมควรนะฮะถามสำนักไหนก็ไม่รู้นะฮะถามสำนักไหนแกก็ไม่ได้บอกมานะฮะก็เลยต้องไปหาเองนะสุดท้ายแล้วสำนักงานจีนสำนักมอสจีนถ้าเรา ถ้าผมตั้งใจจะหาจริงผมก็เจอหมดเลยฮะไม่จำเป็นต้องมาหมกเม็ดเลยผมหรอกผมอยากเจอจริงๆผมหาได้อยู่แล้วนะฮะมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะฮะพอดีผมแค่วันๆเอาแต่ก้มหน้าก้มตาซ่อมไม่มีเวลาไปนั่งดูมันนะฮะแต่ถ้าจะให้ผมจองจริงผมก็มีพรรคพวกมากพอที่จะหาข้อมูลได้นะฮะไม่ได้ยากเย็นอะไรฉะนั้นแล้วการการที่บางทีผมถามอะไรก็ ถ้าเลือกจะเป็นพันธมิตรกับผมผมก็แนะนำให้บอกผมเลยดีกว่านะฮะคุณไม่บอกผมสุดท้ายผมก็รู้เองอยู่ดีนะฮะ ผมเป็นคนอยากรู้เลยผมรู้หมดนะฮะผมเป็นคนรู้รู้ได้หมดผมเจาะได้นะฮะ นะโอเคแล้วก็อันนี้เป็นเป็นของพี่คนเดียวกันก็คือหน้าเดิมเป็นหน้าพอนิวแมนเห็นไหมฮะ หน้าพอนิวแมนพร้อมชุดเข็มวง sub-dial เล็กเป็นวงเป็นเข็มสีดำนะฮะ อันนี้แก mod ไปเป็นหน้า Black Diamond หน้า Black Diamond นะครับก็คือเป็นจากตัวเรือน ตัวเรือนพอนิวแมน นะฮะ ถ้าเป็นหน้านี้ขอบนี้รู้สึกว่าตัวเจนจะมีเลยก็คืออันนี้ทำออกมาก็คือ หล่อครบองค์ประชุม อันนี้ก็เช็คจับเวลามันจนถึงป่านนี้ เช็คจับเวลามันจนถึงป่านนี้ก็ยังเดินดูดีอยู่ เดินดูดีนะฮะ อันนี้ที่มันเลอะมันเลอะหน้าจอโทรศัพท์ผมมั้งเพราะผมเช็คตรงหน้าจอ ตรงหน้าจอ นาฬิกาผมมันไม่มีอะไรนะฮะ วันนี้ทำงานก็จะวุ่นๆนิดนึงนะฮะ โต๊ะเตอะก็ไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ค่อยสนใจเรื่อง background เท่าไหร่นัก นะฮะ เพราะโดยรวมก็สมบูรณ์ดีแล้ว นะฮะเดี๋ยวเช็คเวลารอพี่เขามารับ ก็ในการตัวนี้ยังไม่ได้คิว พอดีเมื่อกี้เช็คเครื่องแล้วมัน เครื่องมันดูแห้งๆชอบกล นะฮะเหมือนกับแกเบิกมาแล้วยังไม่ได้คิว ก็เลยถามแกไปว่าแกจะคิวหรือเปล่า คือถ้าแกไม่คิวเราก็จะไม่ยุ่งนะฮะอันนี้มันก็จะเป็นให้เป็นการตัดสินใจของเจ้าตัวเขาเองว่าจะเขาอยากคิวหรือเขาไม่อยากคิวเรื่องของเขานะฮะให้เขาตัดสินใจเองเพราะว่าปกติงานผมก็เยอะอยู่ นะฮะนี่พยายามเร่งงานให้มันจบก่อนปลายปีทั้งหมดนะครับข้างหลังตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ประมาณเจ็ดกล่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ากล่องเหลืออยู่เก้ากล่องนะครับถ้ายังเร่งงานอยู่ งานยังคงทำเสมอนะฮะทำตลอดเวลา นะฮะ ก็สำหรับใครที่เคยเป็นเคยเป็นผู้ติดตามผมจากช่องเก่าแล้วบังเอิญมาอยู่ที่ช่องผมหายไปก็ มาเจอกันที่ช่องนี้นะฮะผมยังเป็นอะตอมคนเดิมช่างอะตอมคนเดิมก็มาเจอกันที่เก่านี่แหละงานยังทำเหมือนเดิมนะครับไอ้ที่มันหายที่มันโดนบินไปคือช่องช่องมันโดนบินไปนะฮะ ช่องโดนบินไปแล้วก็คลิปไม่ได้คืนมานะฮะก็เสียดายอยู่เพราะว่า หลายๆหลายๆคลิปในช่องนั้นทำไว้เป็นสาระเชิงความรู้ให้ user ได้เรียนรู้กันนะครับสำหรับใครที่เคยฟังไปแล้วก็โชคดีไปใครยังไม่เคยฟังก็ถือว่า คุณพลาดไปเยอะหลายๆอย่างนะฮะหลายๆอย่างการเก็บรายละเอียดหลายๆอย่างที่ผมแจ้งไปในนั้นก็ ใครอยากรู้อะไรก็มาทักในคลิปนี้ช่องนี้แล้วกันนะทักในคลิปนี้ช่องนี้อยากให้ผม นำเสนออะไรเดี๋ยวผมจะมาทำให้ถ้าผมมีของในมือนะนะฮะวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับแวะตัวทำงานเลย แวะขอตัวทำงานเลยนะครับวันนี้ พอดี มีการเปลี่ยนหน้านะครับเป็นหน้าสำนักมอส สำนักมอสเก่าสำนักมอสใหม่ปัจจุบันที่ยืนหนึ่งเลยในความรู้สึกผมคือ เอส ดับเบิลยู มันจะไม่มีวันดีกว่า เอส ดับเบิลยู นะฮะมีบางคน มีบางกระแสบอกว่ามี Evo ทำห้าเจ็ดหนึ่งสองซึ่งผมยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวผมจะถามทางฝั่งนู้นให้ว่ามีหรือเปล่า ถ้ามันมีดีไหมเดี๋ยวขอดูอีกทีนะครับ แต่ล่าสุดได้หน้ามาได้หน้ามาก็เป็นหน้า เอส ดับเบิลยู หน้าก่อนหน้าที่เป็นหน้า Evo ที่ได้มามันไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็เลยยังไม่ได้บทสรุปว่าตกลง Evo มันดีหรือไม่ดีก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนตรงนี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่กับตอนจัดวัดไทม์นะครับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับผม